ไม่ใช่ไม่ได้
เดี๋ยว
จ่อใกล้มากนะลูกนะ
เดี๋ยวซ้อมก่อนนะ คุณอารู้สึกรู้สึกกังวลยังไงคะกับการที่กำลังจะก่อตั้งโรงไฟฟ้าชีวมวลคะ
ก็รู้สึกกังวลค่ะ เพราะว่าป้าเนี่ยเป็น หมู่บ้าน ชุมชนชุมชนหนึ่งซึ่งซึ่งอยู่ใกล้ จุดก่อตั้งโรงงานไฟฟ้าชีวมวล ซึ่งผลกระทบมันก็จะมีมากมายมหาศาลเพราะว่าเพราะว่ามันไม่ใช่มีผลกระทบทั้งทั้งเรื่องว่าว่ามลพิษอย่างเดียวหนึ่งคือความเป็นอยู่คือการประกอบอาชีพทางเกษตรกรเพราะส่วนใหญ่แล้วอ่ะบ้านเราเนี่ยประกอบอาชีพทางเกษตรกรนี่เป็นหลัก แล้วผลผลิตที่จะที่จะทำเนี่ยมันคือออกมาผลผลิตก็ไม่ไม่มีคุณภาพอะไร แล้วอ่าผลที่จะตามมามันก็คือมีมากมายเพราะว่าถนนเส้นนี้มันจะแคบแล้วก็มีรถสัญจรผ่านผ่านของชุมชนนี่จะต้องผ่านเส้นนี้เป็นหลัก
พ่อกับลูกก็เท่ากันเลยเว้ย
อ่า มันจะมีหลายชุมชนที่ต้องผ่าน
มันพ่อกับลูก
มีหนึ่งนักเรียนตั้งแต่นักเด็กเล็กเด็กโตจนถึงอ่าเด็กมหาวิทยาลัยเกษตรของเกษตรนะคะถ้าเกิดว่ามี ถ้ามันเกิดขึ้นจริงๆโรงไฟฟ้าเกิดขึ้นจริงๆก็ต้องจะมีผลกระทบในเรื่องการสัญจรไปมาด้วย ในความไม่ปลอดภัยเพราะจะมีรถใหญ่ที่จะลากวัตถุดิบซึ่งไป ผลิตของการโรงงานแล้วก็จะมาทำให้ ถนนสัญจรแล้วเพราะว่ารถเล็กอ่ะจะมีส่วนที่ต้องรับอันตรายนะ
ยังไงคะกับการที่กำลังจะก่อตั้งโรงไฟฟ้าชีวมวลค่ะ
ก็คุณป้าก็
ไม่ต้องใกล้มาก
ผลกระทบก็จะเกิดกับชาวบ้านของเราเพราะชาวบ้านของเราอยู่ใกล้มากที่สุดกับ โรงไฟฟ้าชีวมวล คือระบบทางเดินหายใจจะเกิดกับระบบทางเดินหายใจซึมซับเข้าไปในผิวหนังของเรา แล้วก็ถนนก็คับแคบ รถสัญจรไปมาชั่วโมงเร่งด่วนมีรถนักเรียนเช้าเย็น เด็กนักเรียนต้องขับมอเตอร์ไซค์ไปโรงเรียนรถบรรทุกก็วิ่งมาอันตรายก็จะเกิดกับชุมชนบ้านเรากับเด็กเด็กๆนักเรียนบ้านเรา
คะกลัวไหมคะกับโรงไฟฟ้าที่กำลังจะก่อตั้งขึ้น
กลัวครับ เพราะว่าจะทำให้นักเรียนของโรงเรียนเรา มีปัญหาที่เกี่ยวกับโรคต่างๆ เช่น โรคภูมิแพ้ โรควัณโรค และโรคอื่นๆที่เกี่ยวกับทางเดินหายใจ เพราะว่าโรงเรียนเราตั้งห่างจาก โรงงานไม่มากนัก และ ควันที่ออกมาจาก เอ่อโรงงานเป็นมลพิษ ที่กระจายออกไป ทั่วทั้งหมู่บ้าน
แน่นอนตอนนี้เราเป็นโรคเป็นภัยอยู่ก็ส่วนหนึ่งแต่อนาคตล่ะ จะต้องเอาโรคมาเพิ่มอีกเหรอค่ารักษาพยาบาลตอนนี้มันก็หนักพออยู่แล้ว ถ้าคุณเอาโรคมาเพิ่ม นะฮะเอาสารพิษมาเพิ่ม แล้วคนจะหลั่งไหลเข้าโรงพยาบาลอีกเท่าไหร่ นะฮะตรงนี้ก็อยากจะฝาก นะฮะอยากจะฝากตรงนี้เพราะว่ามันไม่เป็นผลดีกับอนาคตในภาพรวม ของของชุมชนเราหรือของอำเภอก็ว่าได้นะฮะตรงนี้ครับผม